ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่เรามาเจอกันที่ร้าน GT7 นะครับผมก็หลายๆคลิปที่ผ่านมาตรงนี้บางคนอาจจะเห็นนะครับว่าเฮ้ยเรามีบริการอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเรามีของแต่งเรามีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย วันนี้ผมจะพามาดูกันชัดๆเลยว่าปัจจุบันนี้ร้าน GT7 ของเราเนี่ยให้บริการอะไรบ้างนะครับแล้วก็จำหน่ายหรือว่ามีอะไรให้ลูกค้าได้เข้ามาใช้บริการบ้างนั่นเองครับอันดับแรกเลยที่เห็นด้านหลังผมนะตอนนี้นะครับเรามีบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อหรือใครต้องการซ่อมบำรุงนะรถมีปัญหานู่นนี่นั่นต่างๆนะครับเราก็จะมีโซนนี้นะครับซ่อมบำรุงดูแลอะไรต่างๆให้กับลูกค้าด้านนู้นก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือของเหลวต่างๆนะครับเราก็จะมีบริการในส่วนนี้ด้วยนะครับผมส่วนคันนี้นะฮะมาเมื่อกี้เลยนะครับลูกค้าเข้ามาใช้บริการก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามาใช้บริการอะไรอาจจะติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าหรือเปล่าหรือจะติดตั้ง Air 4นะครับหรือว่าจะมาใช้บริการอื่นๆก็เป็นโซนด้านนอกนะครับเป็นโซนของการ service งานบริการงานซ่อมบำรุงต่างๆที่อยู่ด้านนอกนะครับใครที่รู้สึกว่ารถมีปัญหาอยากจะเข้ามาใช้บริการต่างๆตรงนี้เข้ามาร้านเราได้นะครับผมอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะฮะนอกจากงาน service แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับอะไหล่แต่งนะสายซิ่งสายแต่งทั้งหลายต้องไม่พลาดนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่โซนนี้ก่อนเลยนะอยู่ด้านนอกเห็นกันชัดๆแบบนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวฝากระโปรงแล้วก็ตัวเบาะนั่นเองนะครับผมเริ่มจากฝากระโปรงเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคาร์บอนแท้นะครับไม่ใช่เป็นลายสติกเกอร์คาร์บอนเอามาแปะที่ฝากระโปรงแล้วเอามาขายอันนี้คือของแท้จริงๆเลยนะครับทุกคนสามารถเข้ามาดูมาจับมาเช็คดูได้นะครับแล้วก็มีเบาะนะครับให้ลูกค้าได้เลือกตามสไตล์ที่ชอบเลยนะครับก็จะเป็นเบาะบายนะเบาะ CS นะสีแดงสีดำนี่คือสีที่หลายคนนิยมกันอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับก็จะมีเบาะ CS ทั้งสองแบบและนี่คือเคอร์กี้ตัวนี้ลูกค้าเพิ่งมาติดตั้งไปสดๆร้อนๆเลยนะครับเราก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีภาพมีคลิปลงอยู่ในเพจนะครับใครที่สนใจเนี่ยอยากติดตามเรื่องของแต่งพวกนี้ในเพจเรานะครับติดตามไว้หน่อยนะชื่อเพจว่า GT7 Motor Thailand รวมอุปกรณ์แต่งรถนะครับอันนี้เป็นโซนหนึ่งนะที่ถ้าเข้ามาร้านจะเห็นโซนนี้ก่อนเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับอ่ะโอเคทุกคนว่าจะพาไปดูข้างในร้านออกมาแล้วมันเห็นตรงนี้ใครที่เข้ามาใช้บริการร้านเราเนี่ยตรงนี้จะเห็นเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับเพราะว่ามันเด่นมากก็คือท่อของเรานะไม่ว่าจะเป็นท่อหน้าเพลาออกหรือว่าจะเป็นแบบออกท้ายออกหน้าเพลามีหมดนะฮะแล้วก็รองรับหลายรุ่นด้วยนะครับผมอันนี้เราก็แขวนโชว์เอาไว้นะตีแบรนด์ด้วยเป็นแบรนด์ GT7 นะครับเห็นไหมสวยงามเลยตรงนี้ใครที่อยากเปลี่ยนนะอยากเปลี่ยนท่อก็มาร้านเราก็จะมีบริการส่วนนี้ด้วยอ่ะโอเคประมาณนี้สั้นๆตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในร้านกันจริงๆแล้วรอบนี้เดี๋ยวพาไปดูครับ อ่ะโอเคอันนี้คือด้านในนะครับผมอย่าลืมนะก่อนอื่นมาถึงร้านเราก็ช่วงนี้นะช่วงสถานการณ์โควิดนะฮะก็นะ
อุณหภูมิปกติ
วัดอุณหภูมิล้างมือนะครับตามมาตรการของเรานะครับผมอ่ะทีนี้ในร้านนะจะเป็นในโซนของของแต่งนะครับก็มันเป็นที่ที่หลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็นิยมกันมากๆเลยอย่างเช่นค้ำนะเรามีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับอันนี้เป็นตัวที่สายซิ่งชอบมากนะครับผมก็จะมีค้ำที่เป็นตัวค้ำหลบป้ายธรรมดาแล้วก็ค้ำหลบสายฟ้านะมีหลากหลายสีพวงมาลัยนะครับโอ้โหนาดี้นะครับแต่งซิ่งกันเนี่ยอันนี้คือแบรนด์ที่หลายๆคนชอบอยู่แล้วยอดฮิตมากๆนะมือโหนนะมีทั้งไทยเทมีทั้งจีนมีทั้งแบบของไทยแท้ๆก็มีนะครับให้เลือกหลายเกรดหลายราคาหรือจะเป็นพวกท่อแทนเป็นพวกท่อ Air 4อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้ส่วนโซนนี้นะครับอันนี้คือลูกค้าชอบมากๆเลยนะครับคือ ในกลุ่มของตัว Defi นะครับใครที่อยากติดตั้งนะซื้อไปติดตั้งเองค่อนข้างที่จะลำบากอยากจะมาซื้อที่ร้านติดตั้งที่ร้านเนี่ยตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับเรามีบริการติดตั้งให้นะครับแล้วก็ของแต่งอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับใครที่สนใจนะอยากได้ของแต่งอะไรต่างๆนะครับก็นี่ฮะร้านเราตอนนี้เริ่มมีบริการแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะเป็นพวกล้อแม็กเป็นพวกยางนะครับอยากจะเข้ามาเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อแม็กให้รถมันดูสวยดูมีสไตล์ดูเท่มากขึ้นนะก็เข้ามาเลือกสรรกันได้เลยนะครับเรามีทุกรูปแบบนะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังตรงนี้น่าจะเห็นชัดกว่านะที่เป็นล้อแม็กเยอะมากๆครับทุกคนครับเยอะมากๆใครชอบสไตล์ไหนเอาง่ายๆเลยมาถึงร้านเราแล้วจิ้มดูได้เลยตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละคนแบบชัดเจนมากๆนะครับประมาณนี้ฮะของแต่งหรือบางคนบอกว่าอยากได้ของแต่งที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจุกจิกอาจจะย้อนกลับมาอีกทีนึงพวกน็อตอะไรต่างๆที่หลายๆคนชอบเนี่ยน็อตสีน็อตอะไรแบบนี้เราก็มีนะครับก็มีทุกรูปแบบเอาง่ายๆเลยหลายสีด้วยตรงนี้นะครับสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินหูกระบะนะครับสายซิ่งเขาต้องมีหูกระบะเหมือนกันนี่แหละครับมีครบทุกสีเลยนะครับเป็นหูกระบะสีต่างๆนะครับชอบอุด EGR อ่ะเรามีทั้งแบบบางแบบหนาให้เลือกกันทุกรุ่นนะครับเข้ามาดูกันได้เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับมีหมดเอาง่ายๆมีหมดแทบจะครบวงจรละในตอนนี้นะครับผมใครที่เห็นคลิปโฆษณาหลายๆคลิปของทางร้านเราแล้วสงสัยว่าเอ๊ะตกลงร้านเราตอนนี้ทำอะไรกันแน่บอกได้เลยครับว่าทำทุกอย่างก็แบ่งเป็นในเรื่องของการ service นะที่อยู่ด้านนอกที่แนะนำไปแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของของแต่งเพราะฉะนั้นใครที่อยากแต่งอยากซิ่งก็เข้ามาอยากจะให้เราซ่อมบำรุงดูแลต่างๆก็เข้ามาได้เลยคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสจะเข้ามาอาจจะรีวิวสินค้าตัวอื่นให้ดูกันนะครับผมแล้วก็คอยติดตามกันทางหน้าเพจนะครับเราก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้ลงเรื่อยๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ